ครับสำหรับคลิปที่2นะครับของทางร้าน PR Solar Cell ของเรานะครับ นี่นะครับคือการ ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำบาดาลนะครับ หรือว่าสูบน้ำจากห้วยนะครับ ขึ้นบนหอประปาหมู่บ้านนะครับ สูงประมาณ 15 เมตรนะครับ โดยใช้แผงโซล่าเซลล์ 250 วัตต์ 10 แผงครับ ครับ ต่อมาเรามาดูกล่อง control นะครับ กล่อง control เรานะครับ จะเป็นกล่อง control ไฟ 3 เฟสนะครับ กล่อง control ควบคุมมอเตอร์ นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ ดูข้างในครับ การทำงานนะครับ การทำงานผ่านลูกลอยนะครับ กล่อง control นะครับ จะรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ส่งกระแสไฟไปยัง submerse นะครับ มาดูน้ำออกกันนะครับ น้ำออก 2 นิ้ว 2 แรงนะครับ submerse ครับ แรงมากเลยครับ น้ำครับ แรงมากเลยครับน้ำ